สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูที่รายการวอลเลย์บอล เอส วี League ของญี่ปุ่นนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แรกที่จะมีการแข่งขันในแต่ละทีมซึ่งนะครับแต่ละทีมเนี่ยแข่งขันกันสัปดาห์แรกเนี่ยทีมละสองแมตช์นะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมมาดูกันครับมีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราได้เล่นนะครับในวันนี้ก็คือทางด้านไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์นั่นเองครับสังกัดทีมกุนมะกรีนวิงนะครับจะพบกับ โจทย์เก่าเมื่อวานนี้นะครับก็คือฮิตาชิเก่าเนี่ยแอสเตโมนะครับซึ่งเมื่อวานนี้แอสเตโมชนะไปอย่างขาดลอยเลยนะครับชนะ กุมมะกรีนวิงเนี่ยสามต่อศูนย์เซตนะครับคะแนนก็ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้า ยี่สิบสองทีนี้ครับ เมื่อวานนี้ก็กุมมะนะครับ แพ้คาบ้านก็ต้องมาดูกันว่าฟอร์มการเล่นวันนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับทีมกุนมะนะซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้นะครับการแก้เกมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็บอลเร็วไม่ค่อยมีทำให้โอกาสของไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์เนี่ยที่จะขึ้นตีบอลเนี่ยนะครับ คือน้อยมากๆเลยนะส่วนใหญ่มือเซตนะครับเซตไปที่หัวเสาเป็นหลักทำให้ทางด้านแอสเตโมเนี่ยครับจับบล็อกถูกนะครับแล้วก็เป็นผลเนี่ยถือว่าเป็น ส่วนประกอบหรือว่าเป็นเหตุสำคัญเหตุหนึ่งเลยทำให้กุนมะแพ้ไปเมื่อวานนี้ครับทีนี้มาดูใหม่ว่าวันนี้เขาจะแก้เกมกันอย่างไรปรับแผนวิธีการเล่นอย่างไรนะครับก็มาชมเชียร์กันสำหรับไก่วิมลรัตน์นะครับก็ถือว่าได้ลงตัวจริงนะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับในการเล่นและนะครับเขาก็มีศักยภาพในการเล่นเรื่องของบอลเร็วนะครับในช่องแมตช์การแข่งขันของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น วี เอ็น แอล นะครับหรือว่าเป็นรายการที่ได้ลงแข่งเนี่ยเวลาเปลี่ยนตัวไก่วิมลรัตน์ลงไปเล่นบอลเร็วก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูกันครับคุณผู้ชมว่าวันนี้นะครับเกมการเล่นของทีมกุนมะนะครับเขาจะมีวิธีการเล่นอย่างไรเวลานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมย้ำถ่ายทอดสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ นะครับจะแปะคำค้นหาใน YouTube ท่านใดนะครับที่อยากจะชมเชียร์เนี่ยก็สามารถค้นหานะครับในสื่อโซเชียลได้ก็พอมีให้ดูนะครับดูก็ดูเฉยๆนะคุณผู้ชมนะครับบางช่องเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรพนันต่างๆอะไรอย่าไปยุ่งกับมันนะอันนี้นะครับแอดก็ขอฝากเอาไว้นะครับทีนี้ สำหรับคะแนนขอย้ำให้อีกครั้งหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดสิบสี่สโมสรตอนนี้เดนโซเนี่ยนะครับรั้งอันดับหนึ่งอยู่นะครับแข่งสองชนะสองมีคะแนนเยอะกว่าเพื่อนนะอันดับสองเป็น มิซามิสึสปริงนะครับแข่งสองชนะสองอันดับสามเป็นโอซาก้าแข่งสองชนะสองอันดับสี่เป็นเอสเตโมแข่งหนึ่งอยู่นะครับก็รอแข่งกับทางด้านกุมมะ ในวันนี้อันดับห้าเป็นฮิเมจิของ ชัชชุอรโมกศรีนะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันดับหกเป็นโอกายาม่าแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันดับเจ็ดเป็นไซตามะแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันดับที่แปดเป็น เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งสำหรับ เอ็น อี ซี เนี่ยทางด้านเพียวอัชรพรคงยศนะครับยังไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้ลงนะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันในแมตช์แรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ให้เพียวลงแล้วก็น่าจะให้เพียวลงในช่วงของแมตช์กลางๆต่อไปหรือไม่อย่างไรก็มาดูกันว่าวิธีการปรับแผนการเล่นของทีม เอ็น อี ซี จะเป็นอย่างไรแอดมินก็มองว่าเขาน่าจะมีการปรับทีมนะครับคือเหมือนกับประมาณว่าให้ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงก่อนอะเท่าที่ดูแล้วนะก็มาติดตามกันแล้วก็อันดับที่เก้านะครับเป็นคาริยาของหัตถยานะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันดับที่สิบเป็นบลูแคทของทัดดาวก็นุกนิกนะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันดับที่สิบเอ็ดเป็นโทเร แพ้ทั้งสองแมตช์อันดับที่สิบสองเป็นคุโรเบะนะครับแพ้ทั้งสองแมตช์อันดับที่สิบสามเป็นอารันเมของยูฟ่าดนพรนะครับ แข่งสองก็แพ้ทั้งสองตอนนี้แต่ว่าฟอร์มการเล่นยูฟ่าแอดมินก็มองว่าค่อนข้างเล่นได้ดีเหมือนกันนะแล้วก็อันดับสุดท้ายก็เป็นกุนมะนะครับตอนนี้แข่งหนึ่งก็แพ้หนึ่งอยู่ก็วันนี้เจอกันกับโจทย์เก่าก็คือทางด้านเอสเตโมนะครับจะเป็นอย่างไรผลการแข่งขันเดี๋ยว อัปเดตรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมเราพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ